สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Porsche Macan S Diesel ปี 2015 นะครับ ตัวนี้ภายนอกจะพ่นด้วยสีดำนะครับ แล้วภายในจะเป็นเบาะสีครีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับกุญแจรถ โชคดีครับไม่อยู่ในห่อฟอยล์อยู่นะครับ
ขอขอบคุณนะครับ ศูนย์รถนำเข้ามาตรฐาน OSK Motors เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ที่ให้เราเข้ามารีวิว Porsche Macan S Diesel ครับ
คันนี้นะครับจะมี Smart Key Access นะครับ โดยการกดตรงนี้เพื่อล็อกรถนะครับ แล้วก็จับตรงนี้เพื่อปลดล็อกครับ เมื่อเราจะสตาร์ทรถนะครับ ก็แค่เพียงทิ้งกุญแจไว้ในรถ แล้วก็บิดกุญแจตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ แต่ผมจะไม่สตาร์ทครับเพราะตอนนี้รถอยู่ในศูนย์นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาไปดูออปชันต่างๆภายในรถกันบ้างนะครับ บิดกุญแจรอบหนึ่ง เพื่อให้หน้าจอตรงนี้ติดนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงนะครับ กดปุ่มคาเพื่อดู ต่างๆสิ่งต่างๆที่เราขับมา แล้วก็อะไรต่างๆพวกนี้ครับเดี๋ยวผมซูมไม่ โทษทีครับวันนี้ผมอาจจะพูดได้ไม่ชัดเพราะว่าผมเจ็บคอนะครับ Information ก็เกี่ยวกับว่าเราเปิดอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ครับ แมปก็แผนที่ นะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่แผนที่เมืองไทยนะครับ อย่างที่บ็อกเซอร์คันก่อนที่ผมทำมาแล้ว นะครับ Navigation ก็ใส่อะไรพวกนี้เข้าไปได้ครับ โฟนก็บลูทูธธรรมดาทั่วไป Sound ก็เลือกว่า แบบจูนเสียงอะไรของคุณเองอะครับ Source ก็เลือกเลยครับว่าคุณจะเอาอะไร Media อันนี้ Jukebox เป็น option ใหม่ ผมไม่แน่ใจคืออะไรเหมือนกัน USB Jukebox อ๋อ เป็นเสียบสาย USB เพื่อเอาเพลงเข้ามาในนี้เลยครับ แล้วที่เหลือก็วิทยุ เครื่องเสียงคันนี้ใช้ได้เลยครับ เป็นเครื่องเสียง Bose รอบคันนะครับคันนี้ ไอ้พวงมาลัยก็จะมี option พวกนี้ครับ แบบนี้ รับสายวางสายเรื่องขึ้นลงพวกนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไรเหมือนกัน แต่น่าจะเอาไว้ควบคุม มัลติมีเดียก็คือตรงนี้ อ๋อเจอละ หมุนหมุน ดูว่าพลังไปล้อไหนมั้งครับวันนี้ผมไม่แน่ใจ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะควบคุมเสียง ประมาณนี้นะครับ วางสายรับสาย ผมพวกนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร เลือก control สักอย่างมั้งครับ อันนี้ก็ back ว่านี้ครับ คันนี้จะมาพร้อมกับ เก้าอี้ไฟฟ้า แล้วก็สามารถเซต เลือกที่นั่งได้3ที่นั่งนะครับ ปุ่มปลดล็อกล็อกรถตรงนี้ นะครับ ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเนี่ยครับ ก็คือตรงนี้ ครับ มันเยอะ เปิดประตูจะได้เห็น โอ้ย แล้วก็ประตูคันนี้จะหนักพอสมควรนะครับ อันนี้ที่ผมไม่ชอบส่วนหนึ่งด้วย ล็อกกระจกรถ กระจกจะมาเป็นไฟฟ้าแบบ standard นะครับ แบบกระจกข้างหุบกระจกรถ ที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือตรงนี้ครับไอเนี่ย สังเกตดีๆนะครับ อันเนี้ย สังเกต ขอโทษทีครับกล้องไม่โฟกัส เนี่ยครับจะเป็นปุ่มเปิดท้ายรถนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเผลอกดอย่างเงี้ยแล้วเรากดตัวนี้ไปด้วยเนี่ยมันจะเปิดท้ายรถด้วยยกถ้าเกิดรถเราไม่ได้ล็อกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วพอกดเปิดเนี่ยท้ายมันจะเปิดแบบยกขึ้นเลยครับคือแบบไม่ใช่แบบก็เปิดมาเฉยๆให้เราดึงไปยก คือมันจะเปิดยกขึ้นเลยหรือของเราสามารถหล่นได้นะครับ ก็ที่ใส่ของในรถก็ใหญ่ฮะตรงนี้ก็ใส่ของได้เยอะพอสมควรเลย นะครับ ลึกใส่ของได้ นะครับ ตรงนี้ก็มีที่ใส่ของใหญ่ครับใส่ของได้เยอะมีที่ใส่ปากกาตรงนี้เล็กๆนะครับแล้วฝั่งนู้นก็มีที่ใส่ของเหมือนเดิม ตรงนี้ จะมีช่องเก็บของเล็กๆตรงนี้นะครับ ไม่ใหญ่มาก ใส่แก้วน้ำ2อัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู option ตรงนี้แล้วกันนะครับ Sport ก็ Sport มันจะ เปลี่ยนเกียร์ให้เร็วขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ให้ suspension แข็งขึ้นเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ทิ้งรอบสูงขึ้นนิดนึง ส่วน Sport Plus นี่จะแบบเหมือนรถแข่งอะครับ คือทิ้งรอบสูงมาก เอารถให้ต่ำลงที่สุด แล้วก็แบบเปลี่ยนเกียร์ให้ได้เร็วที่สุดแบบมัน hardcore ที่สุดอะครับเท่าที่รถทำได้นะครับ Sport Suspension นี่ก็ Sport Suspension ครับที่ Suspension แข็ง มันจะติดพร้อมกันกับเมื่อเรากด Sport Plus นะ เมื่อเรากด Sport Plus ปุ๊บอันนี้ก็จะติดเหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ลดระดับลดลงครับ เพื่อให้รถเตี้ยลงนะครับ อันนี้ PCM off ก็คือ Porsche Management System ก็คือเหมือนแบบ Traction Control off ครับ เป็น option เสริมพิเศษด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้แค่มัน off มันบอก off road off road ก็คือ off road ฮะ ก็ยกรถสูงขึ้น ให้แรงเยอะขึ้นมั้ง เวลา off road traction คงดีขึ้น ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าจะมีใน Porsche ทำไม เพราะว่าเราไม่เอา Porsche ไป off road อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Auto Start Stop ครับ Auto Start Stop ก็ น่าจะรู้กันทั่วไปครับว่ามันจะดับรถเองเมื่อรถเราจอดนิ่งๆ อันนี้เพื่อกดเพื่อปิดนะครับ เพื่อปิดมัน มันจะเปิดตลอดนะครับ อันนี้ก็เป่าขึ้นกระจกครับ เป่าหาหน้าเราหรือเป่าขาเรานะครับ กด auto มันจะเลือกให้เราเองนะครับ ปรับอุณหภูมิปรับเริ่มพัดลมนะครับ ตรงนี้ก็ ไฟ hazard นะครับ AC พวกนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น Hill Decline นะครับ ก็คือเวลาเราลงเขามันจะช่วย ชะลอรถเราเวลาเราลงเขาหรือลงอะไรพวกนี้นะครับ ด้านนั้นก็จะมีเหมือนกันเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสะดวกสบายด้านหลังรถกันบ้างนะครับ ด้านหลังรถคันนี้นะครับ จะมีที่พอสำหรับนั่งได้ประมาณผู้ใหญ่นั่งประมาณ2คนครับ แล้วก็เด็กคนหนึ่งนะครับเนื่องจากจะมีช่องเกียร์ครับใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้อาจจะ แย่งเรื่องที่ขากันได้ แต่ไม่น่าเป็นปัญหามากครับ เพราะว่าเมื่อเราเอาขาเนี่ยยัดเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีที่ขาให้กับคนตรงนี้นั่งได้ครับ แอร์ก็สามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ แรงลมก็ปรับได้นะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับ กระจกไฟฟ้า ที่ใส่ของใหญ่ๆ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา มีใส่แก้วน้ำตรงนี้ครับเป็นกับที่วางแขน สามารถดึงตรงนี้ได้นะครับเป็นอย่างเงี้ย กดเข้าไป ให้สีแดงลงมาเราสามารถดึงลงมาได้ครับตรงนี้ เพื่อหยิบของด้านหลังรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีม่านตรงนี้ครับ ซึ่งเราจะขึ้นไปเกี่ยวตรงนี้ด้านบน ก็สามารถบังแดดได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับจะมีคันนี้จะมี panoramic sunroof ด้วยครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้จากด้านหน้านะครับ อย่างที่เห็น ซึ่งตอนนี้มันย้อนแสงมากเดี๋ยวผม เลื่อนไปถ่ายให้แล้วกันนะครับ ออปชันด้านบนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เปิดปิดไอ้ที่ม่านหลังคานะครับ เปิดปิดหลังคา ดึงอย่างเงี้ยครับ ปิด parking sensor ไฟในรถนะครับ ไฟด้านหลังรถ แปะหนังสือ นะครับ แล้วก็ไฟเวลาเปิดปิดประตูรถครับ แล้วก็ไฟรอบคันครับเราสามารถกดเปิดได้ ท้ายด้านหลัง Macan S นะครับคันนี้สามารถเปิดได้จากกุญแจรถหรือว่าการกดจากตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยบอกไป ไม่สามารถเปิดจากด้านหลังได้จะไม่มีช่องที่ดึงให้ได้นะครับผมกดท้ายก็จะเด้งขึ้นทันทีนะครับ ที่ด้านหลังใหญ่ของใส่ได้สบายครับ จะมีกล่อง First Aid เป็นออปชั่นนะครับ เลื่อนรถขึ้นเลื่อนรถลงเพื่อการขนของครับใส่ของจะไม่ต้องยกของสูง ที่ของใต้รถจะมี แบบที่ควบคุมเสียงของโบ๊ทตรงนี้ครับ ใส่ของได้ใหญ่นะครับข้างใต้ แล้วเวลาปิด เราแค่กดปุ่มนี้ครับ ก็จะปิดลงเองอัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกรถตอนเปิดไฟ แล้วกันนะครับ เราจะเปิดไฟเต็มที่นะครับ ก็เปิดไฟ hazard เดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันเลยครับ แล้วคราวนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับคันนี้บ้างนะครับ 1. ขนาดแล้วเทียบกับราคามันครับ Macan จะมีราคาที่แพงมากสำหรับรถที่ไซส์ขนาดนี้นะครับ ถึงแม้เครื่องมันแรงก็จริงเครื่องมันดีก็จริงแต่ผมว่ามันแพงไปสำหรับรถเล็กขนาดนี้ครับ 2. ประตูครับ มันหนักมันนืด มาก มันแบบมันหนืดอ่ะ คุณแบบต้องมาลองอ่ะแล้วคุณจะรู้มันหนักมันหนืด ประตูหน้าประตูหลังหนักหนืดหมดนะครับ เนี่ย มันหนืดอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ เนี่ยมันหนืด ดึงมัน อยู่แค่เนี้ยเปิดแค่เนี้ยเข้ารถไม่ได้ เนี่ยมันไม่ไปสุดอ่ะ แล้วก็ท้ายครับ ผมไม่ได้ชอบไฟท้ายนะครับไม่ชอบที่มาเปิดท้ายจากตรงนี้ไม่ได้เลย คือต้องจากกุญแจคุณอย่างเดียวหรือว่าแบบ เปิดในรถอะครับคือมันไม่มีที่ให้เปิด คือต้องไปเปิดจากในรถหรือไม่ก็กุญแจคุณอย่างเดียว คือซึ่งมันคุณต้องเดินเข้ามาดึงประตูหนักๆอันนี้ออกแล้วก็เพื่อกดเปิดท้าย หรือว่าหยิบกุญแจรถคุณขึ้นมาแล้วก็กดเปิดท้ายนะครับ อย่างนี้ ซึ่งผมเห็นว่ามันไร้ประโยชน์มากที่ไม่สามารถเปิดท้ายได้จากโดยมือนะครับ แล้วก็ผมก็ว่าดีไซน์มันดูเก่าแก่ไปหน่อย ด้านหน้า ไฟหน้ารถมันก็ยังไม่ถูก facelift นะครับตัว Macan ตัวใหม่ผมไม่แน่ใจมันถูก facelift เหมือน Cayenne หรือยังนะครับ แต่ตัวนี้มันถูกจับมันยังครับถึงแม้เป็นตัว 2015 ก็ตาม นะครับ แต่คราวนี้ผมจะพาไปดูเครื่องยนต์แล้วกันนะครับ การเปิดเครื่องยนต์ก็แค่เพียงดึงตรงนี้เองครับครั้งเดียว เปิดก็ธรรมดาทั่วไปครับลงมือเข้าไปแล้วก็ไปดึงคันโยกครับ จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ โดยผมสามารถปล่อยมือได้เลย
เครื่องยนต์ของ Macan S Diesel คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3 liter Diesel Common Rail Naturally Aspirated V6 นะครับ ให้พละกำลังสูงสุด 340 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 460 นิวตันเมตร Top Speed อยู่ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำความเร็ว0ถึง100 ได้ภายใน 6.3 วินาทีครับ
ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม KS Car Review ในครั้งนี้นะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ